ตี 2 ครึ่งของวันที่ 6 กรกฎาคม 2566 ครับ เดี๋ยวเฮาสิมาเอามีดสี่ครับวันนี้ อันนี้สามมีดนะครับเนาะ เอาเด้อ บัดนี้ เราจะมาเอามีดสี่นะครับ มา อันนี้สามมีดแล้ว ในนี่สามมีดแล้ว เฮาสิจกออก แล้วสิให้เฮาเบิ่ง ยางที่ว่าออกหลายๆ นี่หั่น แข็งเด้ครับ แล้วสิให้พี่น้องเบิ่ง แข็งนะครับเด้ แข็งเด้ บ่แม่นยางบวมเด้ ออกหลายๆ เด้ บ่แม่นบวมเด้ครับ แข็งเด้ นี่ แข็งหนักครับ อันนี้อีกก๊อกหนึ่ง ยางสามมีดครับนี่ มีดที่สี่เฮากำลังสิมาเอามื้อนี้ เบิ่งก้อนมันครับนี่ สามมีดเด้อนี่ กระโปะครับ กระโปะ 2,000 ซีซี
ยัง
คือเสียงรถไปซะละ <laughs> มื้อวานนี่ออกเคิ่งถ้วยครับ กกนี่กับกกนี่ กกนี่เนาะ สามถ้วยเป็นพระเอก เดี๋ยวมื้อนี้เฮาจะมาเบิ่งกันว่า มื้อนี้กับมื้อวาน มื้อใดสิออกหลายกว่ากัน เอาไว้ส่ำนี้ก่อน